สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่น่ารักทุกท่าน พบกับจิมมี่ทาโร่ นันท์ภัสกรพยากรณ์อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้จิมมี่ทาโร่ นันท์ภัสกรพยากรณ์จะมาทำนายดวงชะตาการกุศลให้กับผู้ที่เกิดในวันศุกร์ประจำเดือนมกราคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เอาละฮะตอนนี้จิมมี่ทาโร่ นันท์ภัสกรพยากรณ์ก็จะเริ่มทำการตั้งจิตเป็นสมาธิด้วยใจที่สะอาดบริสุทธิ์เพื่อที่จะทำการเลือกไพ่ออกมาจำนวนสิบใบว่าจะเกิดเหตุการณ์ใดขึ้นบ้างกับชีวิตคุณนะครับ ไพ่ใบที่หนึ่งที่กำลังหยิบได้สดๆร้อนในตอนนี้ก็คือ Two of Pentacles ไพ่ใบที่สอง Six of Sticks ไพ่ใบที่สาม Six of Pentacles ไพ่ใบที่สี่ King of Garlic Flowers ไพ่ใบที่ห้า Seven of Holy Water ไพ่ที่ใบที่หก The Blind ไพ่ใบที่เจ็ด Nine of Sticks ไพ่ใบที่แปด Nine of Pentacles ไพ่ใบที่เก้า Three of Sticks และไพ่ใบที่สิบที่กำลังหยิบได้สดๆร้อนในตอนนี้ก็คือ Seven of Swords เอาละครับตอนนี้จิมมี่ทาโร่ นันท์ภัสกรพยากรณ์ก็จะทำการทำนายดวงชะตาให้กับผู้ที่เกิดในวันศุกร์ประจำเดือนมกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่าจะเกิดเหตุการณ์ใดขึ้นบ้างนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นสำหรับดวงชะตาของตัวคุณในอนาคตเร็วๆนี้ก็คือ การเงินนะครับควรที่จะประหยัดไม่ควรที่จะ ใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือยมากเกินไปและควรที่จะวางแผนเรื่องการใช้เงินให้ดี มากกว่านี้นะครับไม่งั้นบางคนก็ชักหน้าไม่ถึงหลังนะครับ แล้วก็ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของ การเป็นหนี้สินด้วยนะคะบางคนน่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องประหยัดเอาไว้ก่อนแล้วก็ไม่ควรที่จะใช้จ่ายเงินมากเกินไปนะครับ นอกจากนี้นะครับก็ควรที่จะ แบ่งสรรปันส่วนในเรื่องของการใช้จ่ายเงินให้ดีด้วยนะครับจะได้ไม่เกิดปัญหาการขัดแย้งกับ ผู้คนรอบข้างเรื่องผลประโยชน์ในภายหลังนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นการเงินยังไม่แน่นอนได้มาเท่าไหร่ก็จ่ายไปเท่านั้นนะครับในเดือนนี้ การงานนะครับแสดงว่าจะมีชัยชนะความสำเร็จเกิดขึ้นในเดือนนี้นะครับจะมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือประสบความสำเร็จสูงสุดเรื่องหน้าที่การงานนะครับหรือบางคนก็สอบติดเอ็นติดนะครับก็ถือว่าทำงานมีฝีมือเรียนเก่งนะครับบางรายวิชาก็สอบได้คะแนนดีมากเป็นต้นนะครับ และจะมีผู้ชายปรากฏตัวขึ้นในอนาคตอายุมากกว่าคุณหรือว่าดูเป็นผู้ใหญ่และลักษณะผิวขาวบางนะครับ เข้ามาช่วยเหลือเรื่องหน้าที่การงานได้เป็นอย่างดีนะครับ ขอให้เปิดใจรับฟังและพี่น้องเพื่อนสนิทนะครับช่วยเหลือเรื่องการเงินได้ดีมากไม่เกิดปัญหาการขัดแย้งเรื่องผลประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นเอ่ยปากเรื่องการเงินกับพี่น้องเพื่อนสนิทกับคนรักเนี่ยมักได้รับ เงินสมหวังสมปรารถนานะครับ คุณอาจจะมีโครงการหลายอย่างที่วาดฝันไว้ในเดือนนี้เช่นฝันนู่นฝันนี่นะครับแต่มีบางอย่างยังไม่สามารถทำให้เป็นความจริงได้คำแนะนำก็คือถ้าตัวคุณเนี่ย ตั้งใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ขอให้ลงมือทำอย่างแน่วแน่จริงจังเท่านั้นถึงจะประสบความสำเร็จนะคะเพราะว่า ถ้าคุณไม่ลงมือทำเลยเนี่ยสิ่งที่คุณหวังเอาไว้เนี่ยก็อาจจะล่าช้าหรือว่าต้องรอไปก่อนแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าฝันอย่างเดียวก็ต้องลงมือทำด้วยนะครับส่วนบุตรหลานบริวารเด็กๆเนี่ยเป็นเด็กที่ว่านอนสอนง่ายนะครับ เป็นเด็กดีนั่นเองนะครับไม่มีปัญหาการขัดแย้งเรื่องบุตรหลานบริวารเด็กๆเข้ามาออดอ้อนเอาใจคุณในเดือนนี้นะครับหรือมีชีวิตที่ผูกพันกันมากเป็นพิเศษนะครับการเงินในอนาคตได้รับแรงสนับสนุนจากผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะครับเช่นญาติผู้ใหญ่ผู้หญิงหรือผู้ใหญ่ผู้หญิงในวงงานนะครับช่วยเหลือเรื่องการเงินให้กับตัวคุณได้ดีในระดับปานกลางนะครับเอ่ยปากเรื่องการเงินได้รับเงินทองสมหวังสมปรารถนาแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเดือดร้อนหรือมีปัญหาเรื่องการเงินไม่ขาดผู้ใหญ่ผู้หญิงคอยช่วยเหลือตัวคุณอย่างแน่นอนก็ถือว่าดีมากนะครับ ได้เยอะจ่ายเยอะในเดือนนี้อย่าใช้จ่ายในสิ่งที่ฟุ่มเฟือยนะครับหรือสิ่งที่ไม่จำเป็นประหยัดเอาไว้จะดีมาก การเงินจะได้ไม่วุ่นวายในเดือนนี้ในภายหลังนะครับ จะมีผู้หญิงปรากฏตัวขึ้นในอนาคตอายุมากกว่าตัวคุณนะครับหรือดูเป็นผู้ใหญ่และลักษณะผิวขาวอวบนะครับ อาจจะเป็นชาวต่างชาตินะครับไม่เช่นนั้นจะเป็นผู้หญิงลักษณะเป็นเจ้าคนนายคนนะครับหรือเป็นลักษณะมารดาหรือเป็นเจ้านายนะครับเข้ามาช่วยเหลือเรื่องการเงินได้ดีในระดับปานกลางไม่เกิดปัญหาการขัดแย้งเรื่องผลประโยชน์นะครับถ้าดูคุณมีผู้ใหญ่ในวงงานที่เป็นผู้ชายหรือมีญาติผู้ใหญ่เป็นผู้ชายนะครับช่วยเหลือเรื่องหน้าที่การงานได้ดีมากนะครับให้คำแนะนำปรึกษา เรื่องราวในชีวิตส่วนตัวได้เป็นอย่างดีหรือเข้ามาใกล้ชิดในชีวิตคุณมากเป็นพิเศษนะครับ เดือนนี้นะคะมีไพ่สอบตกมาหนึ่งใบนะครับระวังสอบตกหนึ่งวิชานะครับหรือบางคนไปสมัครงานแล้วได้งานใหม่ทำแล้วแต่ไม่มีความอดทนมากเพียงพอก็เลยโดนไล่ออกจากงานหรือลาออกมาเองนะคะเพราะฉะนั้นทำงานอะไรก็ขอให้ละเอียดถี่ถ้วนรอบคอบไม่งั้นความไม่ละเอียดถี่ถ้วนรอบคอบจะทำให้เกิดความผิดพลาดทำให้คุณตกงานหรือโดนไล่ออกหรือขาดความอดทนก็ไม่ได้เพราะถ้าตัวคุณขาดความอดทนคุณก็อาจจะลาออกมาซะเลยแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นทำอะไรก็ขอให้อดทนแล้วก็รอบคอบนะครับสองอย่างนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นจะสามารถทำให้หน้าที่การงานของตัวคุณนะสามารถดำเนินได้ต่อไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าประมาทเด็ดขาดแล้วก็อดทนเรื่องการเรียนการศึกษาขอให้ตั้งใจเรียนนะครับ เพราะว่าถ้าคุณตั้งใจสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันก็ต้องผ่านไปได้แน่นอนนะครับขยันด้วยนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ แล้วตัวคุณก็จะมีโชคลาภเข้ามาในเดือนนี้นะครับซึ่งโชคลาภที่ได้มานั้นจะได้มาจากเพื่อนร่วมงานที่ไม่สนิทกันนักหรือญาติห่างๆหรือลูกค้านะครับบอกเลขให้โดยบังเอิญนะครับ ขอให้ตัวคุณนะครับเสี่ยงโชคลาภตามนั้นดูอาจจะเป็นโชคลาภแบบไม่คาดฝันนะครับได้มาจากคนที่คุณไม่สนิทนะครับจะมาบอกเลขหรือ นำข่าวดีเรื่องโชคลาภให้กับตัวคุณนะครับ หรือถ้ามีลูกค้านะครับลูกค้าช่วยเหลือเรื่องการเงินก้อนใหญ่ได้ดีมากหรือมีลูกค้าขาประจำเข้ามาอุดหนุนเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามีปัญหาเรื่องการเงินอะไรแบบนี้มักจะไม่ขาดลูกค้าเนี่ย เข้ามาช่วยเหลือได้ทันท่วงทีหรือว่า ไม่ขาดลูกค้าขาประจำเข้ามาอุดหนุนและ ญาติห่างๆช่วยเหลือเรื่องการเงินก้อนใหญ่ได้ดีมากหรือเพื่อนร่วมงานที่ไม่สนิทกันนะช่วยเหลือเรื่องการเงินก้อนใหญ่ได้ดีมากหรือนำโชคลาภมาให้ทางใดทางหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าการเงินเนี่ยได้มาเยอะจ่ายไปเยอะยังมีเหตุให้ต้องจ่ายอยู่ถึงแม้ว่าจะได้เงินเก็บแค่ไหนก็ตามในเดือนนี้แต่คุณก็ยังมีเหตุต้องจ่ายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยประหยัดไว้ดีที่สุดแล้วก็วางแผนเรื่องการใช้จ่ายเงินในเดือนนี้ดีที่สุดนะครับส่วนเรื่องหน้าที่การงานนะครับมีผู้ใหญ่ นะคะมาช่วยเหลือคุณประมาณ สองถึงสาม คนนะครับได้เดินทางบ่อยหรือมีโทรศัพท์ติดต่อสื่อสารมาบ่อยมากได้รับทราบข่าวดีเรื่องหน้าที่การงานนะครับการงานเนี่ยจะก้าวหน้าขยับขยายมั่นคงต่อไปไม่ขาดผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือตัวคุณอย่างแน่นอนนะครับ และอย่านำเงินไปลงทุนหุ้นส่วนกับใครโดยเฉพาะกับบุคคลที่ไม่สนิทกันเช่นผู้ใหญ่ที่ไม่สนิทกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณก็ไม่รู้จักกันมาก่อนอาจจะโดนหลอกโดนโกงได้ระวังโดนจี้โดนปล้นภัยมืดอันตรายจากขโมยขโจรนะคะปิดประตูล็อกหน้าต่างบ้านให้ดีอ่ะเดินทางไปในที่เปลี่ยวหรืออันตรายนะอาจจะโดนภัยจากพวกมิจฉาชีพหรือภัยมืดได้ง่ายนะคะระวังปัญหาเรื่องการใส่ร้ายป้ายสีคดีความกัน เซ็นเอกสารสัญญาต่างๆต้องละเอียดถี่ถ้วนรอบคอบนะครับจะได้ไม่เกิดความผิดพลาดในเดือนนี้นะครับโดนติฉินนินทาบ่อยจากผู้ใหญ่ที่ไม่รู้จักกันมาก่อนหรือไม่ได้รู้จักตัวคุณดีพอหรือโดนวิจารณ์นินทาในทางเสียหายแต่ก็ทำลายตัวคุณไม่ได้ก็ไม่ต้องไปใส่ใจหรือว่าคิดมากนะคะเพราะว่า นินทากาเลเหมือนเทน้ำหรือว่าเป็นเรื่องปกติ ที่ทุกคนในโลกนี้ต้องเผชิญอยู่แล้วนะคะไม่ว่าตัวคุณจะเป็นคนยังไง ก็โดนวิจารณ์อยู่ดีในทางที่ไม่ดีถ้าเขาไม่ชอบคุณนะครับก็ไม่ต้องไปใส่ใจก็เท่านั้นเองนะครับ และ ยังแสดงว่าในเรื่องของการเรียนการศึกษานะครับก็ทำนายว่า มีคนมาช่วยเหลือประมาณ สองสาม คนช่วยติวช่วยแนะนำให้นะครับ งานกลุ่มได้รับความร่วมมือดีมากแต่ตัวคุณอาจจะโดดเรียนหนีเรียนหรือว่าไม่อยากไปเรียนในบางครั้งหรือไปเรียนสายทำให้โดนทำโทษอะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าผิดวินัยหรือทำอะไรผิดๆเรื่องของการเรียนนะครับพยายามที่จะอย่าอย่าออกนอกลู่นอกทางนะครับ เช่นชวนกระโดดเรียนหนีเรียนอะไรแบบนี้ถ้าคุณไม่ไปทำแบบนั้นนะก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกแต่ถ้าตัวคุณไปทำแบบนั้นก็ต้องมีปัญหาแน่นะครับในชีวิตของตัวคุณนะครับก็ให้ระมัดระวังเอาไว้นิดนึงนะครับส่วนในเรื่องของการเดินทางในเดือนนี้นะคะมีเกณฑ์ได้เดินทางขนย้ายเข้าของจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งนะครับ เหน็ดเหนื่อยทุลักทุเลกับการเดินทางนะคะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายบ้านที่อยู่อาศัยไปในทางที่แย่ลงหรือว่ายังไม่เป็นฤกษ์ดีสำหรับการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายบ้านอยู่อาศัยนักในช่วงเดือนนี้อาจต้องรอให้คอย ผ่านเดือนนี้ไปก่อน ในเดือนมกราคมไปก่อนถึงจะดีนะครับ แล้วก็ในเรื่องของสุขภาพนะครับก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรค่อนข้างที่จะดีนะครับ การเดินทางก็ถือว่าเดินทางได้นะครับทุลักทุเลการเดินทางนิดนึงนะครับส่วนในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์นะครับทำนายว่าอย่านำเรื่อง ปัญหาการเงินมาบ่นให้คนรักฟังหรือ หยิบยืมเงินคนรักอาจจะมีปัญหาการขัดแย้งเรื่องผลประโยชน์ได้ในภายหลังต้องตกลงเรื่อง การเงินให้ดีจะไม่เกิดปัญหาการขัดแย้งกันนะครับ เพราะฉะนั้นรายจ่ายในบ้านในครอบครัวก็จะมีเข้ามาเยอะ ก็ต้อง แบ่งเบาภาระหน้าที่กันให้ได้ตกลงกันให้ดีว่าใครจะจ่ายในส่วนไหน จะไม่เกิดการขัดแย้งกันในภายหลังนะครับควรทำตัวให้ทันสมัยแต่งกายดูดีตลอดเวลาไม่ปล่อยเนื้อปล่อยตัวนะครับ แล้วก็มีฐานะดีมั่นคงเพราะคนรักจะชอบคนที่พึ่งพาตัวเองได้ยืนด้วยลำแข้งของตัวเองได้นะครับแล้วก็แต่งกายดูดีไม่ปล่อยตัวนะครับ หรือดู มีฐานะดีนะครับหรือช่วยเหลือเรื่องการเงินได้คุณก็ต้องแสดงจุดนี้มาให้คนรักเห็นได้มากขึ้นด้วยเสน่ห์คุณถึงจะมานะครับ แต่ในเดือนนี้คนรักก็สามารถนำโชคลาภให้กับตัวคุณได้อีกทางหนึ่งหรือ พี่น้องเพื่อนสนิทนะครับนำโชคลาภให้กับตัวคุณ หรือไม่ก็คนรักนะคะไม่เช่นนั้นเนี่ย พี่น้องเพื่อนสนิทหรือคนรักเนี่ยจะช่วยเหลือเรื่องการเงินก้อนใหญ่ได้หรือว่า นำโชคลาภมาให้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับก็ถือว่าคนรักเนี่ยดีมากนำโชคลาภมาให้ได้ในเดือนนี้หรือว่าพึ่งเรื่องการเงินก้อนใหญ่ได้ในเดือนนี้เวลาที่ตัวคุณมีปัญหาอะไรเรื่องการเงินอะไรเงี้ยนะครับคนรักก็ถือว่ายังช่วยได้นะครับหรือคนโสดมีเกณฑ์ได้เจอผู้ชายที่รวย นะลักษณะขาวบางอายุมากกว่าคุณหรือว่าดูเป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับช่วยเหลือเรื่องฐานะการเงินได้ดีมากหรือว่าใจดีใจสปอร์ตอาจจะซื้อของขวัญของฝากมาให้ในเดือนนี้จากคนรักนะครับ ก็มีเกณฑ์ได้ของฝากจากคนรักหรือคนรักนำโชคลาภมาให้หรือช่วยเหลือเรื่องการเงินได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ มีศัตรูเรื่องความรักก็ทำลายตัวคุณไม่ได้เพราะว่าคุณจะมีเสน่ห์เหนือศัตรูเรื่องความรักนะครับก็แสดงว่าคนรักเนี่ยรักเดียวใจเดียวหรือว่ารักตัวคุณมากกว่าที่จะรักคนอื่นนะครับแล้วคนรักก็ชอบคนที่ทำงานเก่งเรียนเก่งด้วยนะครับ พูดเก่ง แชทเก่งจีบเก่งทักเก่งโทรศัพท์หาคุณเก่งนะครับ โทรศัพท์หาเขาเก่งคุณก็ต้องแสดงจุดนี้มาให้เขาเห็นด้วยว่าคุณเนี่ยพูดเก่งนะครับแล้วก็ไม่ขาดการติดต่อแล้วก็ เป็นคนที่เรียนเก่งหรือทำงานเก่งนะครับเพราะว่าคนรักจะชอบคนที่เก่งกระฉับกระเฉงแคล่วคล่องว่องไว นะครับแล้วก็พูดเก่งนะครับคุณก็ต้องแสดงจุดนี้ออกมาให้มากขึ้นนะครับเสน่ห์ก็จะได้เยอะเพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วคุณก็มักจะเพ้อฝันจินตนาการคิดถึงคนรักเก่านะครับแล้วคนรักเก่าของคุณก็จะมีเสน่ห์มากอาจจะมีคนมาชอบเขาเยอะ มากกว่าหลายคนในเวลาเดียวกันหรือว่าคนรักเก่าเนี่ยมีความสุขไปแล้วเรื่องความรักในเดือนนี้คุณก็เลยมักจะ คิดถึงแต่คนรักเก่าอยู่เสมอเช่นมองโลกเป็นสีชมพูอะไรแบบนี้นะครับ จินตนาการถึงคนรักเก่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือคนรักเก่ามาเข้าฝันนะครับ ทำให้ตัวคุณเผลอคิดถึงคนรักเก่าไปในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับก็ถือว่าอาจจะมีโชคเรื่องความรักครั้งเก่าๆด้วยหรือว่าคนรักเก่าเป็นคนที่จริงใจอ่อนโยนเอาใจเก่ง ถ้าติดต่อคนรักเก่าก็มีเกณฑ์สมหวังสมปรารถนาในเดือนนี้ด้วยนะครับ เพราะคนรักก็เป็นคนที่มีเสน่ห์หรือว่าเอาใจเก่งคนรักเก่านะครับ นอกนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเดือนนี้รักใครชอบใครนะครับก็ยังคบกันได้ต่อไปไม่เลิกลากันไปนะครับก็ขอให้ปรับตัวอย่างที่บอกไปนะครับก็จะสามารถแก้ไขได้หรือว่าทำให้ความสัมพันธ์นะครับค่อนข้างที่จะราบรื่นต่อไปได้นั่นเองนะครับดังนั้นก็ขอจบคำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดในวันศุกร์ประจำเดือนมกราคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่เพียงเท่านี้นะครับซึ่งก่อนอื่นจิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์ก็ขอชี้แจงก่อนว่าการทำนายการกุศลในครั้งนี้นั้นไม่ได้เป็นการทำนายเจาะจงดวงชะตาเฉพาะรายบุคคลทั้งสิ้นนะครับแต่จะเป็นการการทำนายภาพรวมในวงกว้างของทุกท่านนะครับที่เกิดภายในวันศุกร์เท่านั้นนะครับดังนั้นจะให้มีความแม่นยำเกิน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คงจะเป็นไปไม่ได้แต่จะมีความแม่นยำประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับทั้งนี้เนื่องจากทุกท่านที่เกิดภายในวันศุกร์นั้นยังมีลัคนาราศีที่แตกต่างกันออกไป ลักษณะโหงวเฮ้งที่แตกต่างกันออกไป ลักษณะการแต่งกายที่แตกต่างกันออกไปการใช้สีและอัญมณีในแต่ละวันที่แตกต่างกันออกไปการใช้เครื่องรางของขลังที่แตกต่างกันออกไปการใช้สติปัญญาในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าในแต่ละวันที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ดังนั้นหากคุณต้องการคำทำนายที่มีความแม่นยำเกิน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็จะต้องโทรมาดูดวงสดทางโทรศัพท์กับจิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์เท่านั้นนะครับเพราะจะสามารถทำให้รับผลคำทำนายที่มีความแม่นยำเพิ่มมากขึ้นกว่านี้อย่างแน่นอนนะครับ ดังนั้นนะครับวันนี้ก็ขอจบคำทำนายนะคะสำหรับผู้ที่เกิดในวันศุกร์ประจำเดือนมกราคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ